อันนี้เมื่อเราทำการ ย้อมเสร็จเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งย้อมเสร็จนะครับเราย้อมนะย้อมออกมานะครับย้อมให้โทนมันใกล้เคียงกับสีเดิมนะครับย้อมด้วย น้ำมันซักแห้งนะแล้วก็ผสมหมึกพิมพ์ดำแดงเหลืองตามสูตรแล้วเนี่ย ให้แห้งสนิทนะทิ้งไว้เราก็จะผสมเชลเล็กเนี่ยแบบนี้นะเราก็เชลเล็กสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ครับ Northern Shellac แบบนี้นะครับแล้วก็ มาทำการทานะฮะทาทับสีย้อมของเรานะครับสัก2เที่ยวนะทาสัก2เที่ยวนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราเริ่มทาเพราะว่า คนที่ทำงานที่ทานี้เขาก็เพิ่งมาฝึกงานใหม่นะครับเขาเพิ่งมาทำงานใหม่นะครับเนี่ย เขาก็เพิ่งมาทำทาเชลเล็กเข้าไปให้ทั่วนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะครับ ทาทับเข้าไปแบบนี้นะครับ ทาขาล่างด้วยนะครับขาล่างไม้จริงนั่นแหละครับ ทาให้สม่ำเสมอนะฮะเช็ดมาเช็ดปาดมันหน่อยโอเค นี่ครับ เนี่ยเขาก็มาทำงานใหม่นะครับเขาก็ ทำได้อยู่นะ ทาให้ทั่วนะครับ ครับ เขาก็จะทาอย่างนี้ไปทั่วนะประมาณสัก2รอบนะครับแล้วจึงจะทำการรองพื้นนะถ้าต้องการจะรองพื้นแลกเกอร์ให้มีความหนาเราก็มารองพื้นนะครับ มาดูนะครับนี่เด็กใหม่นะเขายังทำได้นะทาได้เห็นไหมครับทาไป ทาให้สม่ำเสมอแค่นั้นเองไม่ให้มันเป็นปื้นเป็นจ้ำนะครับ